สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราสัญจรมาที่ วัด ป่าสบายใจอยู่ที่บ้านหนองตานา อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ <laughs> นะนะฝนตกแล้วก็ทางค่อนข้างจะเข้ามาแบบนะเฉอะแฉะทีเดียว <laughs> นะแต่ว่าเขาบอกว่านะครับ ทางลำบากเนี่ยไปลำบากนะได้บุญมากเขาว่าอย่างนั้นนะนะฮะผมก็มานะตรงนี้ด้วย จิตศรัทธาอยากจะมากราบนมัสการ ขอความเมตตาพูดคุยกับพระอาจารย์มหาคมกริช สิริจันโท ท่านเป็นเจ้าวาดวัดป่าสบายใจแห่งนี้นะครับนะแล้วท่านก็เป็นนะพระ คณาจารย์ชื่อดังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโร วัดอนาลโยนะครับนะวัดแห่งนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนี่รู้จักกันดีนะครับเพราะหลวงพ่อไพบูลย์เนี่ยท่านเป็นทั้งพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นพระนักพัฒนา นะแล้วก็เป็นผู้นำจิตวิญญาณของลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายท่านอยู่ที่พะเยา นะครับนะก็ได้ นะได้เป็นอาจารย์ของพระมหาคมกริชนะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยกับพระมหาคมกริชนะครับนะท่านอยู่กับผมแล้วนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพร
นะพระอาจารย์นะพระอาจารย์ แหมบรรยากาศวัดดีมากนะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่
วัดตรงนี้กี่ไร่ครับพระอาจารย์
<laughs> อ่าสิบสองไร่
สิบสองไร่
สิบสองไร่สามงาน
สิบสองไร่สามงาน
ใช่เจริญพร
อันนี้ตั้งเป็นวัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เป็นวัดเมื่อประกาศเป็นวัดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเป็นสำนัก
ใช่ใช่ เป็น
สำนักสงฆ์อยู่นานไหม
เป็นประมาณสัก หกปีได้หกเจ็ดปีได้
หกหกเจ็ดปี
ประมาณหกหกปีประมาณหกปีใช่
หกปีเป็นสำนักสงฆ์เมื่อก่อน
ใช่ใช่
ทำไมพระอาจารย์มาอยู่ตรงนี้อะฮะ
ก็สถานที่แห่งนี้ว่าไปแล้วก็คือเป็น เป็นมรดก ของป่ย่าตายายของพ่อของที่ท่านเสียไปแล้ว
อ๋อู อ๋อฮะฮะ
อ่าปัจจุบันก็คือมียายกับแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่
อืม ครับ
ก็ได้ เสียสละได้ มอบถวายไว้เป็นวัด
อืมเป็นวัด
อ่าเพื่อสร้างเป็นวัด
อ๋อ อ๋อเพื่อสร้างเป็นวัด
ใช่
อ๋อฮะนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนะแหล่งธรรมไกลจากวัดอื่นๆไหมฮะ
ก็ ถ้าไกลก็ไม่ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมาก
ไม่ไม่ไกลมาก
ครับ
อ่าไม่ไม่ห่างไกลกันมากทั้งทางเข้าหมู่บ้านก็ประมาณสัก
อืม ครับ
หนึ่งกิโลเกือบหนึ่งกิโลได้อ่า
อ๋อ ครับนะทำไมตั้งชื่อเป็นวัดป่าสบายใจฮะ
อ่าในการตั้งชื่อเป็นวัดป่าสบายใจนั่นก็มีที่มาอยู่หลายหลายอย่าง
ครับ
อย่างแรกก็คือเป็นนามสกุลของแม่
อ๋อ
อ่าใช่ใช่แม่มีนามสกุลว่าสบายใจ
เหรอฮะ อ๋อ
อ่าส่วนหนึ่งนะ
ฮะฮะ ครับครับ
อ่าเป็นเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่วงศ์ตระกูลส่วนหนึ่ง
ครับครับ
แต่เมื่อพิจารณาโดยละเอียดแล้วนั้น ก็ถือว่าเป็นการเอาหลักธรรม คำสอนมาตั้งเพื่อให้เกิดความสบายใจอย่างหนึ่งว่า คำว่าวัดป่าสบายใจนั้นไม่ได้หมายถึงเฉพาะนามสกุลของผู้สร้างอย่างเดียว
ครับ
แต่หมายถึงธรรมะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เรียกว่าธรรมะนั้นเป็นที่สบายใจ
อืม
เมื่อบุคคลปฏิบัติแล้วเมื่อเข้าถึงสภาวะความสุขสงบภายในจะเกิดความสบายใจ
ครับ
เพราะว่าธรรมะนั้นก็คืออาหารของจิตใจ
อาหารใจ
อาหารใจเป็นอาหารใจ
ถ้าอาหารกายนี่ก็อาหารทั่วไป
อาหารทั่วไป
นะที่ที่กินที่ฉัน
ใช่ ใช่ใช่
นะแต่ว่าอาหารทางใจก็คือธรรมะ
ก็คือธรรมะ ธรรมะเนี่ยท่านบอกว่าเป็นแสงทองส่องชีวิต
อืม ครับ
ธรรมะช่วยดวงจิตให้สูงค่า
ครับ
ธรรมะช่วยชีวิตให้พัฒนา
ครับ
ธรรมะช่วยนำพาให้ก้าวไกล
อืม
ธรรมะคือญาณวิเศษอันเลิศล้น
ครับ
ธรรมะคือเครื่องพ้นจากทุกข์ในสงสาร ธรรมะคือเครื่องพ้นจากหมู่มาร
ครับ
สุดท้ายธรรมะคืออาหารของจิตใจ
อืมครับเนี่ยครับอันนี้แม่นะเราได้ได้ความหมายเลย
ใช่ใช่
นะฟังแค่ตรงนี้ก็รู้ความหมายของธรรมะแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
นะพระอาจารย์ นะเป็นมหา
ใช่เป็นเป็นพระมหาปรริญญา
ปริญญา
ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค
เจ็ดประโยคโอ้โหพระอาจารย์แสดงว่าพระอาจารย์บวชมานาน
อ่าเจ็ดประโยค บวชตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
เป็นสามเณรเลย
เป็นสามเณรตั้งแต่เป็นสามเณร
แล้วเรียนตอนเป็นสามเณรหรือเปล่า
ใช่ใช่เรียนตั้งแต่ปีสองห้าสี่หกเป็นต้นมา
โอ้โหเกือบได้ปทเก้านะ
อ่า
ถ้าก่อนปทเก้าก็เป็นเนตนาคหลวง
ใช่ใช่
โอ
พอ้ดีสอบไม่ได้ก็เลยบวชพระต่อเลย
ฮะ บวชพระต่อเลย
ใช่ใช่
ไปไปประโยคเจ็ดนี้ก็ไม่ธรรมดานะพระอาจารย์นะ
ใช่ ก็
เขาบอกว่าเรียนยากมาก
ก็ยากเอาการเหมือนกัน <laughs> กว่าจะได้
<laughs> พระอาจารย์ก็ก็ฟันฝ่ามาได้
ใช่ใช่ประโยคเจ็ดนี้ได้ได้ตั้งแต่เป็นสามเณรนะ
นะ ได้ตั้งแต่เป็นสามเณร
ใช่ใช่ตั้งได้ตั้งแต่เป็นสามเณร
โอ้โหเขาบอกว่าคนที่จะเรียนประโยคแบบนี้ได้เนี่ยสมองต้องดีแสดงว่าพระอาจารย์สมองดี
ก็ก็พอได้
พอได้ <laughs> พอได้ฮะเขาบอกอย่างเนี้ย
<laughs> พอได้ ใช่ใช่พอได้
เคนที่บวชเป็นพระเนี่ยถ้าฐานะนะเป็นตั้งแต่เณรฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีเนี่ย
อ่า
ก็สามารถมาบวชแล้วก็หาความรู้ทางพระได้เพราะว่าเอาเขาจริงๆเนี่ยก็สามารถจะลาสิกขาแล้วก็
ใช่ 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 ใช่
มาทำงานทางโลกได้เขา
อ่า
นะเขาระดับเนี่ยของมหาเนี่ยเทียบกับ ปริญญาเนี่ยระดับไหน
ก็ขึ้นอยู่กับมหาปริญญา
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยถ้าบุคคลผู้ สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยค
ครับ
ก็สามารถเข้าไปต่อมหาลัยได้
ต่อมหาลัยได้
ใช่ใช่ต่อมหาลัยได้
ครับ ฮะฮะ
อ่าต่อมหาลัยได้
อืม ถ้าประโยคเก้านี่ก็
ประโยคเก้าเท่ากับปริญญาตรี
ปริญญาตรีพระอาจารย์ยังไม่ถึง
ใช่ ก็ยังยังไม่ถึง
ก็ปวส
<laughs> น่าจะประมาณนั้น <laughs> เป็นอนุปริญญา
<laughs> ประมาณนั้นนะ อนุปริญญาเนาะโอ้โหเพราะใกล้ใกล้เต็มทนนะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ถือว่าการเป็นมหาเนี่ยยากกว่าเรียนทางโลกนะเขาบอกนะ
โอ้ยากกว่า
ยากกว่านะ
ถือว่ายากกว่า
ยากกว่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องใช้ความเพียร
อืม อืม
ความเพียรนี่ต้องเยอะ
แต่ความเพียรต้องเยอะ
และก็อดทนเป็นเลิศ
อ๋อทำไมอะฮะทำไมต้องเพียรทำไมต้องอดทน
อ่า เพราะว่ากว่าจะได้นี่ต้องใช้วิริยะความเพียร กว่าจะได้
อืม
ต้องใช้ความเพียรเป็นอย่างมาก
ครับ
เพราะต้องท่องจำ
อืม
ต้องทรงจำ
อืม
ทรงจำ อ่าพระบาลี
อ๋อ
อ่าก็คือ ตั้งแต่เป็นสามเณรก็ต้องท่องไวยากรณ์ใช่ไหมท่องไวยากรณ์
ครับ อืม
บาลีไวยากรณ์
ครับ
แล้วก็มาแปลธรรมบท
อืม
ก็ใช้ความจำความจำไม่พอต้องมีความเข้าใจด้วย
ครับ ความเข้าใจด้วยอืม
อ่าต้องใช้ความเข้าใจกว่าจะซึมซาบก็ต้องใช้ความอดทน
ครับ อืม อืม
อดทนอดกลั้น
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าสอบ ปีเดียวจะได้ก็บางคนก็ใช้เวลาตั้งหลายปี
ครับ
อ่าไม่ไม่ใช่ว่าปีเดียวจะสอบได้ทั้งหมด
อืม
ต้องใช้เวลาหลายปีก็มีอ่าแต่
หลายปี อะไรอะไรดลใจให้พระอาจารย์บวชตั้งแต่เป็นสามเณรมันมันเห็นอะไรใน เบื่อทางโลกหรือว่า อยากจะ ทดแทนคุณพ่อแม่หรืออยากจะอะไรยังไงครับพระอาจารย์
ก็ถ้า
ในขณะนั้นตอนที่
ในในขณะนั้นเนาะ
อืม
ถ้าถามอาตมาคนอื่นก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ส่วนตัวแล้ว
ครับ
จะว่าเหมือนใครหรือเปล่าไม่รู้อาตมามีความรู้สึกว่า เกิดมีความศรัทธาอยากบวช
อืม
ตั้งแต่จำความได้
เริ่มจำความได้
จำความได้
ก็อยากบวชแล้ว
อยากบวชเลย
โอ้โห
อยากบวชเลย
อ่าฮะ
ก็คือมีความรู้สึกเห็นผ้าเหลือง
อืม ครับ
ตอนเป็นเด็กเนี่ย
อืม
ได้ใส่บาตรพระ
ครับ
มีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นอย่างนี้
อ
เห็นพืระมาบิณฑบาต
ม ครับ
เราอยากเป็นอย่างนี้
อยากเป็นพระ
อยากเป็นพระ
อืม
อยากบวชเป็นพระซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าจะบวชทำไมบวชเพื่ออะไร
ครับ ครับ ไม่รู้เพราะเรายังไม่รู้ความหมายเพราะยังเด็กอยู่
อ้าวยังไม่รู้ อ่ายังยังไม่รู้ความหมายแต่อยากบวช
อืม อยากบวชอืม
มีความ อ่ารู้สึกลึกๆว่าเราเคยเป็นพระแบบนี้มาก่อน
อ๋อ
ความรู้สึกตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็ก
อ๋อไอ้แบบนี้เขาเรียกระลึกชาติไหม
ก็ก็มีส่วน
มีส่วนเนาะ
มีส่วน อ่า
อ๋อก็ก็คือมีความรู้สึกว่าไอ้แบบเนี้ยมันเคยมีในอดีต
ใช่ใช่
อืม
รู้สึกว่าอยากบวชตั้งแต่จำความได้
ครับ ครับ
จะว่าไปแล้วก็เคยฝันตั้งแต่เป็นเด็ก
เคยฝัน อ๋อ
ฝันว่าตัวเองเคยเคยเป็นพระมาก่อน
อ่า
แล้วก็อยากบวช
อ๋อ
แล้วก็ถึงกับตั้งมโนปณิธานบอกบอกกับทุกคนว่า
อ๋อ
ถ้าถ้าได้บวชเนี่ย
ครับ
จะไม่สึกตลอดชีวิต
เอาอย่างนั้นเลย
ตั้งตั้งแต่เป็นเด็กนะ
ตั้งแต่เป็นเด็ก
ใช่ใช่
โอ้โหตั้งมั่นแบบนั้นเลยฮะ
ตั้งมั่นอย่างนั้นเลย
อ๋อแล้วพระอาจารย์คิดว่ามาถึงขนาดเนี้ย ทำได้ไหม
มันก็คงจะได้ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้คิดไปทางอื่น
ยังไม่คิดไปทางอื่นนะก็คงได้เพราะว่ามาไกลแล้ว
<laughs> มาไกลแล้ว
มาไกลแล้วนะพระอาจารย์เริ่มบวชเป็นสามเณรบวชที่ไหนฮะ
ก็ บวชครั้งแรกนั่น บวชที่พระอาจารย์ท่านพาไปบวชที่ที่กรุงเทพ
อืม
ที่วัดชื่อดังแห่งหนึ่ง
ครับ
อ่าอยู่ที่กรุงเทพตอนนั้นยังเป็น
ครับ
อ่าเรียกว่าอยู่ในคณะสงฆ์มหานิกาย
มหานิกายอืม
อ่า ตอนแรก
ครับ
ก็บวชแต่ว่าก็อยู่ในสายของการปฏิบัติ
อืม
อ่าในสายของวัดป่า
ครับ ครับ
ท่านก็พาไป ศึกษา อ่าเรียนรู้เบื้องต้นก็ท่านก็พาฝึก
ครับ
กรรมฐาน
ครับ
ฝึกในการปฏิบัติ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจมาก
อืม
ท่านก็พาฝึกหัดนั่งสมาธิ
ครับ
นั่งสมาธิภาวนา
อืม
ตอนแรกก็นึกว่าท่านจะพานั่งแค่ห้านาทีสิบนาที
อืม
นั่งครั้งแรกท่านก็พานั่งเป็นชั่วโมงเลย
นั่งเป็นชั่วโมงเลย
เป็นชั่วโมง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตอนนั้นอายุสิบสองเข้าสิบสามปี
สิบสองเข้าสิบสาม
ใช่ใช่สิบสองเข้าสิบสาม
กำลังกำลังสนนะว่างั้นนะ โอ
ก็
้
ถ้าคนทั่วไปนี่ซนแต่ส่วนตัวอาตมาแล้วไม่ไม่ได้ซน
ไม่ได้สน
ใช่ เพราะว่าชอบชอบอยู่แล้ว
นะ ชอบชอบแต่นั่งเป็นชั่วโมงนี่ก็ถือว่านาน
ใช่เอาการอยู่เหมือนกัน
เอาการอยู่เหมือนกันนะก็นั่งแต่ว่านั่งได้ใช่ไหมพระอาจารย์
ตอนแรกนี่ก็ยังก็ทนเอา
ทนเอา
อ่าทนเอา
อ๋อ
กว่าจะลงตัวนี่ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่ อ่า
อ๋อฮะฮะฮะ
ท่านก็พาฝึกหัด
อืม
ตอนแรกท่านก็ว่าจะให้เรียนอยู่กรุงเทพ
ครับ
ทีนี้ท่านก็มองว่า ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นาน
ครับ
ท่านกลัวจะสึก
ครับ
ท่านก็เลย ส่งไปเรียนที่ต่างจังหวัด
อ๋อกะว่าต่างจังหวัดช่วยได้
ใช่
จะได้ไม่สึก
จะได้ไม่สึก
ทำไมคิดอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าต่างจังหวัดจริงมันจะลำบากมันน่าจะอยากสึกมากกว่าอยู่กรุงเทพนะ
อ่า
เออ
ก็น่าจะบุญจัดสรรให้ให้ต้องได้ไปใช่
อ๋อบุญจัดสรรอ๋อฮะไปอยู่ที่ไหนฮะต่างจังหวัด
ใช่ ท่านส่งไปอยู่ที่อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
ที่สำนักเรียนแห่งหนึ่งที่อุตรดิตถ์
อ๋อ
ตอนแรกไป อาตมาก็คิดว่าตั้งใจจะจะเรียน
ครับ
ทีนี้พอเรียนไปเรียนมาเกิดความเบื่อหน่าย
อืม
เบื่อหน่าย
ครับ
คำว่าเบื่อหน่ายนี่ไม่ใช่ว่าเบื่อหน่ายการเรียนแต่เบื่อหน่าย บางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
อืม อืม อืม
ใช่ไหม
คือเราคิดเราเราฝันไว้ว่าอยากจะเห็นแบบนี้
ฝันว่าจะปฏิบัติภาวนา
อยากจะทำอย่างนี้
แล้วก็เรียนไปด้วย
โอ
แต่พอ้ไปเห็นพูดง่ายๆว่าเห็นสังคมในตอนนั้น
อืม อืม
เกิดความไม่เลื่อมใสศรัทธาเพราะอะไรเพราะเราชอบการปฏิบัติ
อืม อ๋อ
แต่ไปเห็น
อ่า
บุคคลที่เรียกว่าเป็นพระภิกษุสามเณร
อ่าฮะ
ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรม
อ่าฮะ
เราก็ไม่ชอบ
อืม
มันก็เลยอยากหาหนทางอื่น
คือถ้าบอกก็คือไม่ใช่จริตเรา
ไม่ใช่จริตใช่ใช่
อืมไม่ใช่จริตเรา
ใช่
นะฮะ
เออกระเลิกเฮฮาอะไรจนเกินไป
เออฮะเกิน เกินความเป็น
เออเกินสมณะสารูปใช่ใช่
สมณะอ๋อ อันนั้นเราไม่ชอบ
ไม่ชอบ
พอไม่ชอบแล้วทำยังไงพระอาจารย์
ไม่ชอบ ก็คิดหาหนทางที่อยากจะไปอยู่ที่อื่น
อืม
ก็ได้แต่ตั้งจิตปรารถนาว่าถ้าหากจะได้ไปอยู่ที่อื่นก็ขอให้มีเหตุให้ได้ไป
อืม ครับ
ตอนนั้นพอดีก็เลย มีการรับพัดยศ
อืม
ปริญญาธรรมสามประโยคกับ
ครับ
ปริญญาธรรมประโยคหนึ่งสอง
ครับ
ที่วัดแห่งนั้นพอดี
อืม อืม
ก็พอดีได้เห็นมีพระท่านเดินทางมารับ
ครับ
ใส่สีจีวรสีกักนี่แหละ
โอ้ฮะ
อ่าแล้วก็ก็เลยถามท่านว่าท่านมาจากไหนท่านก็บอกมาจากพะเยา
ครับ
มีอยู่สามรูปด้วยกัน
อ๋อ
มีอยู่สามรูป
ครับ
จากพะเยาก็เลยถามท่านบอกว่าเป็นวัดป่าธรรมยุทธ์
อืม
ก็เลยถามท่านว่าผมขอไปอยู่ด้วยได้ไหม
อือฮึ
ผมอยากไปอยู่วัดป่า
ครับครับ
อยากไปปฏิบัติภาวนาด้วย
ครับ
ท่านก็บอกว่าก็ได้เดี๋ยวไปถามครูบาอาจารย์อยู่นู่นก่อน
ครับ
ท่านก็ไปไปท่านก็โทรถามว่าได้
อืม
พอได้ทีนี้ก็ตัดสินใจ
ตัดสินใจเลย
ที่จะไปอยู่พะเยาตอนนั้นยังไม่รู้จักนะ
อ๋อ ไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก
อืม
วัดอนาลโยพะเยายังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก
หลวงพ่อไพบูลย์ก็ยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จักอืม
ก็ได้แต่นอนนั่งนึกว่าจะไปหรือไม่ไป
อือฮึ
ถ้าเราเดินทางไป
ครับ
ก็เป็นห่วงครูบาอาจารย์ที่ท่านอุตส่าห์ส่งมาเล่าเรียนอยู่นี่
ครับ อืม
ท่านจะเสียความรู้สึกหรือเปล่าอะไรต่างๆนานาก็คิดหนักเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นอายุสิบสามปีนะ
อืม
เป็นเด็กนะ
อืม ก็มีความเป็นห่วงครูบาอาจารย์
ก็มีความเป็นห่วงครูบาอาจารย์จะไปหรือไม่ไป
อ่าฮะ
ก็คิดหนักอยู่
ครับ
ไม่เป็นอันทำอะไรเลยจะท่อง
อ่าฮะ
บาลีจะท่องหนังสือก็ไม่เป็นอันทำอะไรทุกอย่าง
อืม
ใครมาหาอะไรก็ไม่สบอารมณ์
ครับ
ก็ไม่อยากคุยกับเพื่อน
ครับ
ก็ได้แต่คิด
อืม
ถ้าจะไปถ้าจะเดินทางไปตอนนั้นก็ยังไม่มีปัจจัย
ครับ อ๋อปัจจัยก็ยังไม่มีแต่ใจนะไปแล้ว
ปัจจัยติด ปัจจัยก็ยังไม่มี จะใจใจไปแล้ว
ใจไปแล้ว
ใช่
แต่เป็นห่วงอาจารย์แล้วปัจจัยก็ไม่มี
ใช่ ปัจจัยก็ไม่มี
แล้วทำยังไงอย่างนี้พระอาจารย์
ก็คิดตัดสินใจว่า อ่า พอดีวันนั้นเขานิมนต์พระเณรไปสวดมนต์เขาถวายปัจจัยมาได้ได้สองร้อยประมาณสองร้อยกว่าบาท
ครับ ครับ
มีอยู่ประมาณสองร้อยหรือสามร้อยบาทเนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
ก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะพอค่ารถ
อืม
จะพอค่ารถ
ครับ
วันนั้นก็เลยตัดสินใจถ้าจะได้ไปก็ขอให้เกิดนิมิต
ครับ
เกิดความฝันหรือเกิดอะไรดลบันดาลให้ได้ไป
ครับ
คืนนั้นเองก็เกิดความฝัน
อืม
ฝันว่าเราได้เห็นพระรูปหนึ่ง อ่า ซึ่งต่อมาก็คือรู้จักก็คือหลวงพ่อไพบูลย์นี่แหละ แต่แต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักท่าน
หลวงพ่อไพบูลย์ ยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก
รู้จักในความฝัน
รู้จักในความฝัน
โอ้ฮะ
ท่านบอกว่าพ่อรออยู่นี่
อืม
ให้ให้รีบมาพ่อรออยู่นี่
ครับ
หลวงพ่อรออยู่นี่
ครับ
ให้ลูกมาหาพ่อ
อืม
ท่านบอกอย่างนี้แต่ตอนนั้นเราเราก็ยังไม่รู้แต่ความฝันนั้นก็คืออยู่บนภูเขา
ครับ อืม
ท่านน่ะอยู่บนภูเขา
อืม ครับ
อ่า ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่า เออถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นตายแล้วดียังไงก็จะไป
อืมไอ้อย่างนี้เขาเรียกโทรจิตไหมครับ
<laughs> ก็อาจจะมีความผูกพันเกี่ยวข้องกัน
เพราะว่าถ้าจิตคิด
ใช่
นะอาจจะสื่อถึงกันได้เขาเรียกว่าโทรจิตนะอาจจะมีโทรจิตเนาะนะฮะพระอาจารย์ก็ก็ก็อยากจะไป
ใช่ <laughs> อยากจะไป
อือฮะอืม
ทั้งท่านที่ไม่รู้จักใครเลย
อืม
ตอนนั้นการติดต่อสื่อสารมันไม่ได้สบายสะดวกเหมือนอย่างทุกวันนี้
ใช่
อ่าโทรศัพท์อะไรก็ไม่มี
อืม อ่าฮะ
ตอนก็มีหมายถึงว่าคนอื่นมีแต่ว่าเราเป็นสามเณรเล็กๆน้อยๆไม่มี
ครับ ครับ
อ่า จะไปติดต่ออะไรกับใครก็ยาก
อืม อืม
ได้แต่มีแต่เบอร์โทร
ครับ
อ่า ถ้ามีก็ต้องไปยืมใครเขาติดต่อ
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเป็นตายไงก็จะไป
อืม
ไม่มีเงินก็จะไปไม่มีปัจจัยก็จะไป
ครับ ครับ
อ่า
อืม
ถึง ถึง ถึงได้เดินก็จะไป
อืม
ตัดสินใจแน่วแน่ขนาดนั้น
ครับ
ก็เลยทีนี้ก็ตัดสินใจก็ไป พอไปเสร็จ ถึงตอนนั้นปัจจัยก็หมดพอดี
อืม
เหลืออยู่ร้อยกว่าบาทมั้งรถ
ครับ
คือการไปพะเยานั่นน่ะ มันจะ อ่า รถเนี่ย มัน มันไม่มีขึ้นไปบนดอย
ครับ
มันต้องไปต่อรถ
ต่อรถ
อ่า
อ๋อ
ปัจจัยส่งถึงท่ารถเนี่ย พอมี
อ๋อ
ทีนี้เหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าบาทที่จะขึ้นจากท่ารถบขสเนี่ยขึ้นไปพะเยา
ครับ อืม
มันต้องมีอย่างน้อยก็สองร้อยสามร้อยบาท
ครับ
แต่ปัจจัยเหลือร้อยกว่าบาท
อืมอืมแล้วทำยังไงอย่างเงี้ยครับอาจารย์
<laughs> อ่า เขาก็มาถาม
อือฮึ
คนรถที่เขารับจ้างเขาก็มาถามว่าจะไปไหน
ครับ ครับ
จะขึ้นไปบนดอยบุษราคำเขาเรียกดอยบุษราคำ
ครับ
อ่า วัดอนาลโยดอยบุษราคำ
อืม
ทีนี้ก็บอกว่ามีปัจจัยอยู่ร้อยกว่าบาทเนี่ย เขาบอกว่าโอ้ยร้อยกว่าบาทไปไม่ได้
ครับ
ตอนนี้ต้องมีสอง สองร้อยห้าสิบบาทตอนนั้น
อ๋อฮะ
ทีนี้บอกว่าเราก็ไม่มี
ครับ
ถ้าไม่ได้ก็จะเดินเขาก็เห็นว่าเรารอตั้งนานเขาก็เลยตัดสินใจว่างั้นผมจะไปส่ง
อืม ครับ อืม
เขาก็เลยพาไปส่ง
พาไปส่ง
ใช่
โอ้โหนะฮะแล้วไปถึงเนี่ย ไปถึงแล้วได้เจอหลวงพ่อไพบูลย์ไหมฮะ
วันแรกยังไม่เจอ
ไม่เจอ
อ่า วันแรกยังไม่เจอเจอเจอพระที่เป็นเลขาท่าน
อ๋อฮะ อ๋อ
เข้าอุปัฏฐากท่าน
แล้วตอนนั้นได้เห็นการพัฒนาของวัดอนาลโยหรือยังเพราะว่าโอ้โหณพื้นที่
อ่า ตอนนั้นก็พัฒนาได้ ได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้ว
ใช่ ๆ พัฒนา
อืม
เยอะแล้ว
โอ้ตอนนั้นก็ตรงนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะ
ใช่ๆ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
อ่าฮะเพราะว่ามีมีบ้านพักปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นแล้ว
อ่า ใช่ๆปี
นะหลายหลังเลย
สี่หก อาตมาไปอยู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อ๋อ
อ่า
ฮะ
ซึ่งในการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะประมาณปี สาม สามสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ย
อืมเริ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวเริ่มมีที่พักให้กับญาติโยมอยู่บนนั้นแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ ๆ เริ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยว ใช่ ใช่ ๆ ๆ
อ๋อฮะแล้วพระอาจารย์ไปก็ไม่ได้เจอ
วัน
แล้ววันไหนถึงจะได้เจอฮะ
ก็อยู่ไปได้ประมาณสักเดือน
อืม
อ่า ก็มีพระท่านพาเข้าไปกราบ
ครับ
อ่า ไปกราบหลวงพ่อ
อืม
ก็เลยพอ ที่จริงแล้วไปวันแรกเนี่ยไปเห็นในรูปแล้วแหละ
ครับ
เห็นในรูปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กราบ
อืม ครับ
ก็เลยนึกถึงความฝันที่ตนเองฝันนั่นใช่
อืม
องค์นี้แน่นอน
อ่าฮะ
เอ่อ หลวงพ่อองค์นี้แน่นอน หลวงปู่องค์นี้แน่นอน
ครับ
อ่า ที่ ที่ท่านบอกให้เรามา
อืม
เรามาแล้วมีโอกาสได้มาแล้ว
ครับ ครับ
อ่า ก็เลยซาบซึ้งว่าสิ่งที่เราฝันนั้นเป็นจริง
อืม อืม
อย่างที่ฝัน
ครับ
เรามานี่ถูกต้องแล้ว
อืมอื
<laughs> ตัดสินใจถูกแล้ว
ม อืม
ก็เลยศึก ก็เลยอยู่ที่นั่นศึกษาเล่าเรียน
ปกติเด็กธรรมดานะฮะอายุสิบสามสิบสี่ฝันเนี่ยน่าจะฝันเป็นครูเป็นหมอฝันถึงอะไรแบบนั้นนะพระอาจารย์กลับฝันถึงพระคณาจารย์เพื่อจะไปฝากตัวเป็นศิษย์เนี่ยนะฮะ
อ่า อืม เป็นตั้งแต่เด็ก
โอ้
ที่จริงแล้วเป็นตั้งแต่เด็ก
โอ
ตั้งแต่ก่อนบว้ชอีกซ้ำ
นะฮะอื
ก่อนบวชอีกด้วยซ้ำ
ม อืม อืมแสดงว่าแนวทางทางนี้คือแนวทางของพระอาจารย์เลยนะ
ใช่ ๆ พอรู้สึกอย่างนั้นมั่นใจอย่างนั้น
อืม ครับ